ก็สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับ
มา ผม
วันนี้เราจะมาเล่นนาครอสอีโวกันนั่นเอง เราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป มาครับตอนนี้ก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วลุยกันเลย สายดาบสายดาบไหวปะวะไหวแหละ
อืมไม่รู้
เดี๋ยวมีปิงปิงเล็กน้อยนั่นเอง ปิงปิงเขาบอกว่าแผ่นนี้มาหลอดมันโหดเนี่ยปาดแบบปาดโหดมาก
ใช่ เวเลสเวทเปล่าวะ
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น
ไม่เวทไปไหนวะ
งานอยู่กลางแล้ว
เก็บป้อม
เฮ้ยจะเกี่ยว แล้วไง แค่มาตัดเลือดกันแค่นี้นะ โซ่ คุณจะบ้าไปหรือเปล่า
จบไหนวะหน้าอินโต้
น่าจะไปเลสจะบนเวลานาคอสตีเร็วนี่
เกมนี้เล่นสกิล อีโว
มืออีโวมันจะเป็นสีเหลืองๆทองๆเฮ้ยได้มาหลอด
สวย
เฮ้ยเอนโซมันเกี่ยว
ไอเวเลสมันฟิกเกอร์ไปแล้ว
เอนโซตีอย่างเบา เอนโซตีอย่างเบาเรียบร้อย
ปึ้ม
เอนโซตีอย่างเบาไป
เฮ้ยโอ้โห เกือบ
ต่อยมับไม่โดน กรมาต้องมาแล้วช็อตเนี้ยกรต้องมาแล้วคือแล้วไม่ต้องมี skin มวยไทยด้วยอ่ะเป็นแบบ skin เดิม skin ดั้งเดิมครับ เฮ้ย ปากเอาตีเข้าไป
หลังได้ทอน
มับมับมับเรียบร้อยตายไปครู่หนึ่ง เฮ้อแอสซีด <laughs> แอสซีดทั้งนั้นนะผมแอสซีดทั้งนั้นปึ๊บ
จริง
ผมก็ยาวเนาะผมยาวมากแต่ไม่ตัดหรอก <laughs> เดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด
ไม่เวเลสไม่น้อมหนีเลยอะอะไรเนี่ย
ตามตรงนี้ไปก่อนนะ ชิวๆ อันติฟาร์มไปก่อนเลย นครพูดไม่ค่อยชัดเดิมเป็นอะไรไม่รู้ ริโยริโยริโยอันแน่มันปงมาปราดเอ๊ะมันสโลนานจังอะเดี๋ยวจะเอาตูเลนเดี๋ยวจะเอาตูเลน ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ถอยมา
เวเลส
เฮ้ยเฮ้ยเวเลส
ปึ๊บ อ้าวได้เรียบร้อย
ไปทันปะวะ ไปทันปะวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเหรอ
จะตายเก็บงานเร็วเก็บงาน ยืน ไม่งั้นตาย
เรียบร้อยฮ่าโดนไปป่ามันต้องมารีบูแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาบูกัน ไป4 นาทีแล้วหน้าตีบ้านยิบหาย
โอ้โหเอง ไม่แตกหรอกแต่
โอ้ยมันมา
ใช่โทรมา
กันวะ เฮ้ย ไม่ได้ถอนด้วย perfect game ปะเนี่ย <laughs> ไม่มีใครตายเลย ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา ไม่มาหลอดช็อค ฝั่งมันไม่ค่อยมีซีซีเป็นตูเลนด้วย ซีซีอยู่ที่เวเลสหมด เฮ้ย solo queue เลยนะ
อืม จริง
เฮ้ย
ไปจับบ้านฮะจับป้อม
<laughs> เรียบร้อยครับได้ป้อมล่าง ไป โรได้ป้อมล่าง
หาค่าไปได้ต่อไหม
เอาให้เอนโซมาโยกโยกอะไรล่ะ เอ้ยไม่ได้คิว ไปต่อแม่งเลยตี <laughs> เอาป้อมแม่งเลย ให้เพื่อนบังให้ไปแล้วได้ป้อมแบบชิวๆไม่เกมมันเดือดจังวะตอนนี้ ฝั่งเราเนี่ย
<laughs> ไม่ตายสักคนเลย
ไม่ตายสักคนเลย
มีเขาได้ตายสอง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 ตุเลไม่ตายเลยเอาเรื่อง FC เบค
FC เบกว่ะก็เพิ่งมา F ทรง FC ขอบคุณครับไม่ได้พิมพ์ตอบนะ
เฮ้ย
แท็กไป
อ่าเรียบร้อย อันนี้เอนโตให้หมดแล้วพี่
เฮ้ยไม่ได้คิวอีกแล้ว
เออ
<laughs> อันเดอร์ซีด เฮ้ย เฮ้ยลาดไปให้หมด <laughs> ไล่คนนี้
อุ้ย แรงกอทางทีมเร็วไม่ใช่ ไม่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 ใช่แรงกอ อันนี้คือแค่แรงคอนปกติ
ไปไป
ที่เราสามารถเล่นได้ง่ายๆแล้วเราก็สามารถข่มฝันผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้
<laughs>
เพราะว่าเราลดตัวมาเล่นแรงคอนปกติแล้ว
เอ้าเวเลสปับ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 
เรามาข่มฝันเมื่อกี้
ปับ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 เอ้ย
เอาเฮ้ย
นี่ยังไงตายอยู่ดี
ตายดิ
เฮ้ยระวังมันเกี่ยวบังให้เอ้ยชิบหายละ งัด
อ่าได้สวย
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยโทษที เทนเนอร์เข้าไปแล้วน่ะ
มับ เฮ้ยแล้วอันติคืออันติกันให้เหรอโอ้โหจัด
เฮ้ยอะไรอ่ะ โคตรเอา ฆ่ามัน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 เฮ้ย้
อ้า อุ ย
โอ้โห
เกือบ
ดีมันยิงเป็นฟ้าใส่พี่
<laughs> เออถ้ามันยิงใส่คนอื่นนะกูตายแล้วกลับบ้านดีกว่าเดือดไป
อืมสกอร์ทีมเรานี่แบบสวยมากโอ้โห เลขสอง
<laughs>
ทีมเขาก็เลขสองสาม
ดีนะเมื่อกี้เราไม่โยน
สามสามสามสอง
เมื่อกี้เราเอนโซนี่เราโยน่
อะไรครับเนี ย เปิดสกอร์ขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหสกอร์อย่างสวย
เอนโซเล่นไม่ได้เอนโซเล่นไม่ได้ฮะ หลบ เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณซินเนียล ไม่มีซินเนียลตายไปแล้วเมื่อกี้
ปล่อยป่ะ
ต่อเขาสักหน่อยดีกว่าระหว่างตีนี้ ดีครับ
เอ้ยมาเนี่ย
<laughs> ต่อไม่นานมือไม่ว่างครับ มือไม่ว่าง ปล่อยไหนดีวะปล่อยกลางไปเลย
ปล่อยปล่อยกลางปล่อยบน
ปล่อยกลางแบบเนียนๆ พิมพ์มาตั้งนานแล้วพิมพ์เพิ่งตอบ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีบวกอะไรเปล่า ตรงมีนัวอะไรหรือเปล่าเราจะ15ป่ะไอ้25ป่ะไง ซีเนียร์วาร์ปมาเอางานไง
บาลอด
<laughs> โอ้โหมันรวมกันอยู่ตรงกลาง
ไม่โดนหมดเลยไปกระจุก
เฮ้ยเฮ้ยแรด อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสวย
ปึ๊บปาดเอ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
อีกปาดนึงเอ้ยเอ้ย
เออสวย
งัด
เรียบร้อยตายซะเออ
หมดทีม นครค่า2อีกแล้ว
สกอร์ทีมเราก็สวยโอ้โหแต่ละคนไม่ได้มีใครค่าถึงห้าเลยเนี่ย3-2 3-2กัน
คือกำลังตึงมาเลย ไปครับเกมตึงๆไม่เน้นค่าฮะ
ทำอะไรนะ
เรียบร้อย
เออสวย
จบบ้านเหรอเนี่ย นี่เมตีบ้านชิบหาย
เฮียถอยเร็ว
ถอยก็ได้ไปถอยถอยก็ถอย
EA Arena
ไป
ไอ้คาเฟ่เอาแล้วคาเฟ่อย่าตายเพื่อนโอ้โหสกอร์กำลังดีๆอยู่
ไม่นะทีนี้วับ
สกอร์14-0
เพอร์เฟกเกมไม่ต้องมีใครตาย
นี่คือคอนเทนต์ฮะ
ไม่ต้องมีใครตาย
มี challenge มีคอนเทนต์
เอาไปเลยน้ำแดง อ๋อข้างล่าง
เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่างยังไงในป่าในป่าในป่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจะไม่โดนไม่เป็นไร ปาเข้าไป
สวย
ไป ต่อ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจะมาแล้วโอ้โหหลบไม่ทัน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ตายตัวแรกครับผม
จบแล้ว
โอ้ skill หมดพอดี้
โอ
จะโดดขึ้นไปหาโอ้โหไม่ทัน
มันอ้อม เมื่อกี้แบบพยายามวิ่งบังแล้วนะ
จบบ้านเลยตัวท้าย ตายคนเดียวครับผม
เอือ sorry ไม่มีใครบังได้เลยกูก็ยืนข้างๆแล้วไอ้ไม่อ้อมไปนู่นโอ้โหลินจะอ้อมอีก
โด ดอ้อมเมื่อกี้ skill หมดแล้วโดดหาไม่ทัน
โคตรพยายาม
จบไปเลยครับผม ตายไปเลยหนึ่งตัวแบบ
คิวแรกนี่
หวาน
น่าสงสารทีมเขานะทำอะไรไม่ได้
ๆมาเอ้ยเอนโซเมสม่วงซะด้วยนะฮะโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็บ๊ายบาย
โดนกดเจน
ทำไมกล้อง บ๊ายบาย